สวัสดีครับผมมื้อนี้ มาพ่อแม่พี่น้องมาใส่เบ็ดอีกแล้วครับ ครับ ตามมาลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับผม ไปเลยครับผม ครับ ไปเลี้ยงพ่อกันครับผม นี่ปลาเขาคือ เปลี่ยนเตือนแท้พี่น้อง คอคอ คอครับคอ คอใส่ ใส่ปนครับ อัน กำหัดครับผม ปลาเข็งยักษ์ครับปลาเข็งยักษ์โอ้โห เดี๋ยวครับผม ขอปลดกันครับ เกิดมาเพิ่งเห็นเลยครับพี่น้อง บักหอยกินเบ็ดครับนี่ โอ้ มันบักหอยกินเบ็ดครับ โอ้ย เบิ่งครับ คนยังหมานมันหอยครับ ไปครับลุ้นแล้วกันต่อครับผม มาครับลุ้นกันอีกครับโอ้ เข็งนี้แล้วครับโอ้โหเข็งยักษ์ครับพี่น้อง ยักษ์บ่ยักษ์ครับเบิ่งเอาครับ สามนิ้วครับ นี่บ่ใหญ่ครับสามนิ้วครับเอาพี่น้องเบิ่งบ่เสีย มาอีกแล้วครับ คอกั้งครับคอกั้ง ใส่ปนครับ เกี่ยวต้นเขา นี่ ครับขอใส่ปนครับ มาเตรียมครับผม นี่ พิงพิง พิง ใส่พอดีปนครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยดินแห้งครับ เขียงยักษ์ครับเขียงยักษ์มาแล้วเนาะ เลี้ยวปลาเข็งยักษ์ เลี้ยวเบิ่ง สามนิ้วครับ สามนิ้วครับ ปลาเข็งยักษ์ บ่ได้เอาถุงแยงมาครับมื้อนี้ ทำงานเลยครับผม ปลาเข็งใหญ่ เข็งใหญ่ ปลาค่อกั้งครับผม บ่หมานปลาดุกครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม